อย่าลืมกด Subscribe ช่อง AUTO CRAZE Thailand ของเราเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ล่าสุดเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ทันสมัย วันนี้ทีมงานจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับขีปนาวุธ DF 61 ซึ่งถือเป็นหนึ่งในระบบขีปนาวุธที่ถูกจับตามองมากที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ด้วยความสามารถด้านเทคโนโลยีที่พัฒนาไปอีกขั้น DF 61 จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลงด้านพลังอำนาจเชิงยุทธศาสตร์และการป้องกันประเทศในศตวรรษปัจจุบัน DF 61 ถูกออกแบบให้เป็นขีปนาวุธข้ามทวีปที่มีสมรรถนะสูง ใช้เชื้อเพลิงแข็งซึ่งช่วยลดเวลาในการเตรียมยิงและเพิ่มความคล่องตัว ระบบการปล่อยติดตั้งบนรถยิงเคลื่อนที่ทำให้สามารถเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ต่างๆได้อย่างรวดเร็วและยากต่อการตรวจจับ จุดนี้เองที่ทำให้ DF 61 แตกต่างจากขีปนาวุธรุ่นก่อนหน้าและกลายเป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ที่มีศักยภาพสูงต่อการยับยั้งคู่แข่งในระดับภูมิภาคและระดับโลก ในด้านระยะยิงข้อมูลสาธารณะระบุว่า DF 61 สามารถครอบคลุมระยะหลายพันกิโลเมตร ซึ่งเพียงพอที่จะเข้าถึงเป้าหมายที่สำคัญในหลายภูมิภาค ระบบการบรรทุกหัวรบยังรองรับการติดตั้งหัวรบหลายแบบ รวมถึงหัวรบธรรมดาและหัวรบนิวเคลียร์ จุดแข็งอีกประการคือความสามารถในการติดตั้ง เอ็ม ไอ อาร์ วี หรือการบรรทุกหัวรบหลายลูกในขีปนาวุธลูกเดียว ช่วยเพิ่มโอกาสในการเจาะระบบป้องกันขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้าม และสร้างแรงกดดันเชิงยุทธศาสตร์อย่างมหาศาล ในเชิงเทคนิค DF 61 ได้รับการออกแบบด้วยวัสดุที่ทันสมัยเพื่อเพิ่มความแข็งแรงแต่ลดน้ำหนัก ระบบนำวิถีมีความแม่นยำสูงโดยใช้เทคโนโลยีดาวเทียมและระบบควบคุมการบินขั้นสูง ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด นอกจากนี้การใช้เทคโนโลยีพรางตัวและการเคลื่อนไหวอย่างยืดหยุ่นบนพื้นที่หลากหลายประเภท ยังเพิ่มความทนทานต่อการถูกตรวจพบและการโจมตีล่วงหน้า เมื่อเทียบกับขีปนาวุธรุ่นก่อนๆเช่น DF ห้า หรือ DF สามสิบเอ็ด DF 61 แสดงให้เห็นถึงการก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีอย่างชัดเจน ทั้งในด้านระบบขับเคลื่อนการปล่อยแบบเคลื่อนที่ และการเพิ่มพลังในการป้องกันตัวเองต่อระบบสกัดกั้น DF 61 จึงไม่เพียงแต่เป็นขีปนาวุธเชิงรุกเท่านั้น แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งขององค์การยกระดับยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศและการสร้างสมดุลทางอำนาจในระดับโลก ในมิติของการเมืองระหว่างประเทศ การพัฒนา DF 61 ทำให้หลายประเทศต้องกลับมาทบทวนยุทธศาสตร์การป้องกันและการเจรจาด้านความมั่นคงใหม่อีกครั้ง การมีขีปนาวุธที่สามารถยิงได้ไกลและแม่นยำเช่นนี้ ส่งผลโดยตรงต่อสมการทางการทหารและสร้างอิทธิพลต่อการต่อรองทางการทูต การแสดงศักยภาพของ DF 61 จึงไม่เพียงเป็นการแสดงพลังทางทหาร แต่ยังเป็นการสื่อสารเชิงยุทธศาสตร์ต่อประชาคมโลก Auto CRAZE Thailand ในฐานะช่องที่มุ่งนำเสนอรีวิวและเจาะลึกเกี่ยวกับยานยนต์ อาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีการป้องกันประเทศเราต้องการนำเสนอข้อมูลที่ครบถ้วนและเข้าใจง่ายให้ผู้ชมทุกคนได้รับความรู้ที่ทันสมัยที่สุด DF 61 เป็นหนึ่งในกรณีศึกษาที่สะท้อนให้เห็นว่าการพัฒนาเทคโนโลยีทางการทหารไม่เคยหยุดนิ่ง และยังคงเป็นปัจจัยสำคัญที่กำหนดอนาคตของความมั่นคงโลก สุดท้ายนี้หากคุณชื่นชอบคอนเทนต์แนวรีวิวอาวุธทันสมัย รีวิวขีปนาวุธและการอธิบายเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง Auto CRAZE Thailand ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับอาวุธที่น่าจับตามองที่สุดในโลก